สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยบีเที่ยวบ้างเลี้ยงสัตว์บ้างครับ อี พี นี้ผมจะมาเปิดตัวสมาชิกใหม่ครับผมก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงผมนั่นเองนะ หลายคนก็อาจจะรู้แล้วครับ ถ้าดูจากหน้าปกของคลิปหรือจากไฮไลท์ของคลิปนะครับ มันก็คือปลาวัวนั่นเองครับผมเป็นปลาวัวจมูกสั้น ปลาวัวสามเขาปลาวัวสามขา มีหลายชื่อครับ ปลาชนิดนี้ก็จะพบมากในวังกุ้งหรือน้ำก่อยนะครับ ลามไปถึงจนน้ำเค็มเลยครับ ตามแนวชายฝั่งผมเคยไปตกปลาชะอำก็เคยเจอนะครับ เป็นปลาที่ชอบหลอยกุ้งนั่นเองครับ นักตกปลาจะได้กันเยอะนะครับ ก็คือผมได้เขามาจากที่วังกุ้งหรือบ่อหลังบ้านนั่นเองนะครับ เป็นน้ำก่อยนะครับผม ก็คือถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับ อี พี นี้ที่ไปล่าปลาทะเลที่วังกุ้งหรือบ่อหลังบ้านโดยใช้กักชานะครับผม
ผมก็ได้เขามาจากจุดนี้แหละครับผมจากที่ผมไล่ปลาออกจากวังกุ้งหรือบ่อหลังบ้านของผมนะครับก็มีเขาออกมานะครับผมก็ได้เอาเขามาเลี้ยงนะครับแล้วก็มีปลาหลากหลายเลยนะครับใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะครับ อี พี นี้
ถามว่าปลาชนิดเนี้ยกินได้ไหมต้องบอกเลยว่าเป็นปลาที่กินได้นะครับผมชาวเลหรือชาวประมงหรือนักตกปลาที่ได้ไปเนี่ยเขาก็จะนำไปประกอบอาหารไม่ไม่ว่าจะเป็นทอดก็ดีนะครับต้มก็ได้อะไรเงี้ยหลายอย่างครับหลายเมนูแต่ที่บ้านผมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้กินกันนะเนื่องจากว่าเนื้อมันน้อยแล้วก็ทำค่อนข้างยากบ้านผมก็จะถ้าเจอเขาเป็นๆก็จะปล่อยไปนะครับผมก็จะไม่ได้หรือสมัยเด็กเนี่ยครับผมสมัยเด็กปลาชนิดนี้ผมจะชอบเรียกว่าปลาเฮลิคอปเตอร์เพราะเวลากางขาออกเนี่ยมันจะเหมือนแบบเฮลิคอปเตอร์เลยตั้งกับพื้นได้ด้วยนะทุกคนก็คือแม่งเท่จริงอะเท่จัดเลยอะแต่ว่าผมก็เอาเขามาเลี้ยงนะครับผมอ่าผมเคยที่บ้านเหมือนกันผมเคยถ่ายผมมีคลิปอยู่คลิปนึงนะเคยถ่ายไว้นานแล้วนะครับผมก็เป็นการเปิดกุ้งนะครับแต่โดยไม่ได้ใช้กากชานะครับเปิดในยามค่ำคืนก็ได้เขาออกมาครับ
อันนี้เป็นคลิปเก่านะครับที่ผมได้ถ่ายไว้นานแล้วก็จากที่ผมไล่กุ้งไล่ปลาออกจากวังกุ้งนะครับก็จะมีพวกปลาวัวจมูกสั้นเนี่ยหรือปลาวัวสามเขาออกมาเยอะมากนะครับมีหลายขนาดหลายไซส์เลยครับหน้าตาเท่ๆอย่างนี้ในวงการปลาสวยงามเขาก็นำไปจำหน่ายหรือไปขายหรือเอาไปเลี้ยงกันด้วยนะครับผมซึ่งในวังกุ้งเนี่ยจะมีเยอะมากๆครับปลาพวกนี้
มีเยอะครับในวังกุ้งเนี่ยตามวังกุ้งที่เป็นน้ำก่อยเนี่ยจะมีปลาชนิดนี้อยู่เยอะครับผมก็คือติดอวนทีนี่บอกว่าปวดหัวเลยนะครับผมเพราะว่าเงี้ยงเขาเนี่ยนอกจากที่ว่าแหลมแล้วครับเขายังเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นใบเลื่อยหน่อยๆครับมันจะสักๆเวลาติดอวนมันจะพันกันโอ้โหน่ารำคาญมากครับผมชาวเลหรือชาวประมงเนี่ยได้ก็จะเซ็งๆนิดหน่อยครับผมไปครับผมไม่รอช้าเราไปดูปลาวัวของเราดีกว่าครับไป
โอ้โห มึงเปิดตัวซะเท่เลยนะไอ้วัวน้อยของพ่อ ตัวนี้ไงครับทุกคนก็เป็นปลาวัวที่ผมได้มานะครับ เขาค่อนข้างที่จะยังไม่ไว้ใจผมนะครับ ก็ยังแบบว่าแอบๆอยู่นะ เพราะว่าเรายังไม่สนิทกันครับผม ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะครับผมดูดิเห็นไหม แต่มันยังกลัวผมอยู่อะ ไอ้วัวถ้าเองได้รู้จักอาหารของข้านะ เองจะบอกว่าโอ้พ่อมัน the best มากเลยนะ แล้วเองจะเลิกเขินเลยนะ หลังจากที่ผมได้เขามาผมก็เอาไปกักโรคก่อนนะก่อนมาลงตู้หลักเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะกักโรคไปประมาณอาทิตย์กว่าๆได้นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่ามีโรคอะไรมั่งนะผมล่อเลยผมจัดไอ้นั่นไปครับ copper ไปเลยครับผม drip copper ไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มาลงตู้ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีโรคนะครับผมดูแล้วน่าจะปราศจากโรคเลยนะแต่ถ้าเอาจริงๆแบบเคลียร์เลยนะเขาก็กักโรคกันประมาณสักเกือบหนึ่งเดือนได้แต่ผมใจร้อนไงครับดูทรงแล้วเขาแข็งแรงไม่น่ามีโรคอะไรเพราะผมเอามาลงในตู้ใช่ไหมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากเลยนะทุกคนดูเห็นปะอันนี้ผมก็ได้ลองให้เป็นไรทะเลเขากินดูนะผมเขาชอบเลยแหละไรทะเลกุ้งเนี่ยโหแบบไล่ฉกฉกฉกเลยนะเห็นอย่างนี้เถอะครับผมเห็นปากเขาจะเล็กๆเป็นรูเล็กๆเนี่ยแต่บอกเลยว่าโคตรคมเลยนะครับผมก็เป็นตระกูลปลาวัวปากมันคมอยู่แล้วครับผมยิ่งตอนผมให้กุ้งนะเวลาเขาว่ายมากินนะเสียงกินทีดังกุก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 โอ้โหแบบแบบดังมากนะทุกคนคือฟันคมจริงๆนะพวกปลาวัวเนี่ยจากที่ผมลงไปสักพักนะก็ลองดูนะเฝ้าดูว่าจะมีปะทะกันหรือเปล่านะปลาในตู้เขาจะยอมรับไอ้วัวน้อยตัวนี้หรือเปล่าสรุปก็โอเคครับอยู่กันได้ไม่มีปัญหาครับอ่าปลาวัวชนิดเนี้ยค่อนข้างที่จะไม่ดุนะครับจะไม่เหมือนพวกตระกูลปลาวัวแบบพวก blue trigger อะไรแบบนั้นอันนั้นจะมีความดุกว่าอะไรเงี้ยครับผมแต่ตระกูลเนี้ยไม่ค่อยดุสักเท่าไหร่นะจากที่ผมเคยลองเลี้ยงด้วยนะเจ้าปลาวัวสามเขาตัวนี้ก็ยังไม่มีชื่อนะทุกคนว่ามันชื่ออะไรดีเอาเท่ๆผมเผื่อจะเอามาเป็นแนวทางในการตั้งชื่อให้มันนะแล้วปลาวัวชนิดเนี้ยนะหรือปลาวัวสามเขานะแต่ก่อนผมไปจตุจักรผมก็ไปเจอเห็นเขาขายกันนะก็คือค่อนข้างที่จะใหญ่นะโตที่ผมเห็นนะตัวใหญ่ๆเลยก็ตัวเท่าฝ่ามือเลยโอ้โหอันนั้นก็เท่ไปอีกแบบนะครับตัวใหญ่ๆแต่ไอเนี้ยน่าจะต้องขุนกันอีกนานๆเลยฝ่าจะโตนะเพราะตัวกระเปียกเดียวเองนะมาก็คือเล็กสุดในแก๊งเลยมั้งเนี่ยก็มีหลายคนนะครับก็อยากให้ผมเนี่ยเอาปลาลิ้นหมาหรือปลายอดม่วงเนี่ยมาลงในตู้นะแต่ว่าในตู้เนี่ยมันเขาเรียกว่ามันไม่มีทรายใช่ไหมครับเอาเขามาเลี้ยงเนี่ยเอาไอ้ปลาลิ้นหมาหรือปลายอดม่วงมาลงเนี่ยมันก็จะเกิดความเครียดนะครับไม่มีที่หลบซ่อนนะครับและอีกอย่างหนึ่งอ่ะปลานกขุนทองอะครับผมอ่าไอ้ทองอ่ะมันชอบจิกมันชอบจิกอะไรแบบตามพื้นนะผมกลัวมันจะไปแง้มไอ้ปลายอดม่วงก็เลยไม่ได้เอามาลงครับก็เอาไอ้ปลาวัวสามเขามาลงแทนนะที่ผมกำลังถ่ายคลิปตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบห้าทุ่มได้ทุกคนก็เอ่อปลาพยาบาลมันมีปลาพยาบาลอยู่ตัวหนึ่งนะไม่รู้มันไปหลบไหนแล้วเนี่ยกลางคืนเนี่ยเขาจะนอนนะพวกปลาพยาบาลเนี่ยไอ้ทองก็นอนนะแต่ว่าต้องปิดไฟก่อนเดี๋ยวผมก็คงต้องขุนไอ้ปลาวัวตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนฝ่ามันจะจำมัมกว่านี้เพราะว่าค่อนข้างที่จะผอมเลยนะครับผมก็อาจจะต้องบำรุงกันนิดหน่อยนะครับมาอยู่กับผมผมก็จะจัดให้เต็มๆเลยนะครับเอาให้อิ่มหมี่พีมันไปเลยนะเร่งจะลืมไปเลยว่าความอร่อยที่เองหาได้กับที่ข้าหาให้เองเนี่ยมันคนละชั้นกันนะอาหารมีให้ไม่อั้นเลยบอกเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูว่าความสวยงามของปลาตู้นี้เป็นยังไงและเจ้าวัวสมาชิกตัวใหม่ที่ยังไม่มีชื่อนะครับมันน่ารักขนาดไหนไปชม
โอเคครับทุกคนยังไงคลิปนี้ผมคงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับโอ้ตอนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณเวลาประมาณเที่ยงคืนได้แล้วครับผมคือตาจะปิดมากเลยครับผมยังไงผมฝากทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วดูคลิปหน้าผมจะไปทำอะไรโอ้ไม่ไหวแล้วไปก่อนนะครับผมง่วงนอนบ๊ายบาย